คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาอยากทำปาท่องโก๋เป็นฟังทางนี้ค่ะมามามาเดี๋ยวครูจะบอกให้ฟังนะ
เชฟข้างถนน เชฟข้างถนน เชฟข้างถนน
ใครที่อยากทำปาท่องโก๋เป็นอาชีพนะครับว่าจะเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักนะครับก็ต้องรู้ถึงวัตถุดิบก่อนว่าเราจะต้องใช้วัตถุดิบอะไรนะครับในการทำปาท่องโก๋นะครับซึ่งวัตถุดิบเนี่ยก็มีอะไรมากมายเลยนะครับก็วางอยู่บนโต๊ะของผมซึ่งวันนี้ผมก็หยิบเอามาเป็นตัวอย่างให้กับทุกคนนะครับใช้เป็นวิทยาทานในการนำไปซื้อเพื่อที่จะมาทดลองทำปาท่องโก๋ของเรานะครับในฉบับที่เป็นสูตรของเราหรือใครที่เรียนมาก็สามารถใช้สูตรอย่างที่เราเรียนก็ได้นะครับแต่ผมบอกก่อนนะครับว่า ผลิตภัณฑ์ที่อยู่บนโต๊ะนี้นะครับไม่ได้เป็น sponsor ให้กับช่องเราเป็นแม้แต่อย่างใดนะครับก็อันนี้เราใช้เป็นแค่การเรียนการสอนแล้วก็ใช้เพื่อประกอบ คำอธิบายเท่านั้นนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับเนาะจะได้ไม่ชักช้านะครับอันดับแรกก็คือสิ่งที่เราต้องใช้ในการทำปาท่องโก๋ก็คือนี่เลยครับทุกคน ช้อนตวงนะครับช้อนตวงนี้ก็มีอยู่สี่ขนาดด้วยกันนะครับก็จะมีหนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนชานะครับครึ่งช้อนชานะครับแล้วก็เศษสี่อ่ะเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะครับอันนี้ก็สามารถหาซื้อได้ที่อ่าซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านขายเบเกอรี่ทั่วๆไปนะครับก็หาซื้อได้นะครับมีทั้งสแตนเลสแล้วก็มีทั้งอ่าพลาสติกนะครับก็แล้วแต่ทุนของทุกคนเลยนะครับใครที่จะมาทดลองใช้นะครับแนะนำว่าก็เป็นสแตนเลสไปเลยกันใครที่คิดว่าจะต้องแบบในอนาคตกูต้องเอาไปขายแน่นอนนะครับก็ใช้นี้ไปเลยเนาะมันได้อยู่กับเรานานนะฮะช้อนตวงนะฮะขาดไม่ได้เลยนะครับสำคัญมากๆนะครับต่อไปนะครับก็คือเจ้ากระชอนนะครับหรือว่าใครมีที่ร่อนแป้งก็ใช้ที่ร่อนแป้งนะครับเพราะว่าอันนี้เราจะใช้สำหรับในการร่อนแป้งอันนี้อาจจะดูเล็กไปนะครับเพราะว่าผมเอาใช้ในการประกอบ คำอธิบายเนาะใครที่มีอันใหญ่ก็ใช้อันใหญ่เพราะว่าใช้อันใหญ่ในการร่อนแป้งมันก็จะเร็วขึ้นนะกระชอนสำคัญมากแต่บางคนเขาก็บอกว่าหรือว่าบางสูตรนะครับเขาบอกว่าไม่ต้องร่อนก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำนะว่าให้เราร่อนนะครับเพราะว่าบางทีในแป้งที่เรานำมาประกอบการทำปาท่องโก๋เนี่ยบางทีมันก็มีแบบเศษ อะไรก็ไม่รู้ว่าเศษเศษอะไรที่มันไม่พึงประสงค์อะนะครับเราก็ได้ร่อนออกไปนะครับลูกค้าเราไปเจอที่หลังมันก็ไม่ดีนะครับนี่นะครับกระชอนสำหรับร่อนแป้งนะครับอันแรกเราอ่านอันต่อไปเลยนะครับก็คือแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับอันนี้ ผมยกตัวอย่างมาสองผลิตภัณฑ์ก็คือแป้งดาวฟ้ากับแป้งฮกนะครับก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วๆไปเลยนะครับก็แป้งสาลีนะครับใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้เหมือนกันหมดนะทุกคนก็เนาะนะครับในการทำปาท่องโก๋ก็คือแป้งสาลีนะครับ โอเค ไป ต่อไปนะครับก็คือเจ้ายีสต์นะครับนี่ครับยีสต์นี้ก็มีหลายยี่ห้อหลายขนาดหลายราคานะครับก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไปเหมือนกันนะครับสำหรับผมทดลองนะครับถ้าเราซื้อมาทดลองในการทำปาท่องโก๋เนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้ ขวดแค่นี้ไปก่อนนะครับใครที่จะทำขายค่อยไปซื้อผลิตภัณฑ์ที่มันแบบว่าใหญ่กว่านี้นะครับมันจะได้แบบ จุดคุ้มทุนมันได้แบบดีขึ้นนะฮะต่อไปเลยนะครับก็คือเจ้าผงฟูนะครับอันนี้ผมใช้เป็น ผงฟูนะครับก็ มีหลายยี่ห้อเหมือนกันนะครับก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับเนาะก็หาซื้อได้นะครับมีหลายราคาเลยแหละนะครับต่อไปก็คือเจ้าน้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลทรายก็ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเนาะก็ไปหาซื้อมาไว้ซะนะครับต่อไปนะครับก็คือน้ำมันพืช น้ำมันพืชนะครับอันนี้เป็นน้ำมันพืชสำหรับใส่ในการทำส่วนผสมนะทุกคนไม่ได้เกี่ยวกับน้ำมันน้ำมันพืชสำหรับทอดนะถ้าเป็นน้ำมันสำหรับทอดเนี่ยผมแนะนำให้เป็นน้ำมันปาล์มเท่านั้นนะครับอันนี้จะใช้อ่านะในการผสม รวมไปกับแป้งนะครับสาลีเนาะเพื่อที่จะให้อ่า ตัวปาท่องโก๋ของเราเนี่ยมันออกมาเหลืองสวยน่ากินนั่นเองนะครับตัวนี้นะก็ใช้แป้งเออใช้น้ำมันตาองุ่นเท่านั้นนะทุกคนหรือว่าใครมีน้ำมันมะพร้าวก็สามารถใช้ได้ที่มันไม่ใช่น้ำมันปาล์มครับก็สามารถใช้ได้นะทุกคนโอเค ต่อไปนะครับก็คือเจ้าเบกกิ้งโซดานะครับนี่เลยทุกคนเจ้าเบกกิ้งโซดานะครับก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไปนะครับแล้วก็ตามร้านขายของชำก็มีขายนะนะครับเพราะว่าผมก็เห็นขายอยู่นะครับก็หาซื้อได้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นขนาดเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับต่อไปก็คือเจ้าแอมโมเนียนะครับหลายๆคนบอกว่าแอมโมเนียเนี่ยใช้ในการทำปาท่องโก๋เนี่ยมันมีเขาเรียกว่ามีอันตรายนะครับจริงๆแล้วแอมโมเนียนะครับไม่ได้มีอันตรายอะไรถ้าเราใช้ปริมาณที่เหมาะสมนะครับซึ่งมันใช้น้อยมากๆนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครแบบไปกินปาท่องโก๋แล้วแบบเจอได้กลิ่นแอมโมเนียแสดงว่าเขาใส่เยอะร้านนั้นก็ไม่สมควรที่จะซื้อนะทุกคนนะครับ เนาะก็หาซื้อได้ที่ เบเกอรี่ร้านเบเกอรี่ทั่วๆไปนะครับแต่ว่าตามห้างสรรพสินค้าผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีหรือเปล่าเพราะว่าผมเคยไปหาแล้วมันไม่มีนะมันจะมีแค่ร้านพวกร้านเบเกอรี่ถึงจะมีขายนะครับแล้วก็ในพวก Shopee Lazada นะครับก็จะมีขายนะครับแล้วก็ต่อไปก็คือเจ้าเกลือ เกลือป่นนะครับก็ยี่ห้ออะไรก็ได้เหมือนกันนะฮะอันนี้แค่ยกตัวอย่างมาเฉยๆนะครับว่าเกลือป่นก็ใช้ในเป็นส่วนประกอบในการทำปาท่องโก๋เหมือนกันนะครับโอเคต่อไปสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกก็คือนี่เลยครับเจ้ากิโลนะทุกคนอันนี้กิโลผมซื้อมาจาก Shopee นะมันก็สามารถเปิดได้ชั่งได้นะครับครับใช้ในการชั่งส่วนผสมพวกแป้งเวลาเราทดลองเนี่ยเพราะว่าเวลาเราทำปาท่องโก๋เนี่ยผมเข้าใจว่าทุกคนคงไม่ทำแป้งหนึ่งกิโลเต็มแบบนี้หรอกนะครับก็อาจจะใช้แค่สองร้อยห้าสิบกรัมห้าร้อยกรัมเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้แป้งหนึ่งกิโลเนี่ยเราคงกินไม่หมดนะครับคงต้องแจกเต็มหมู่บ้านไปหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ใช้ในการทดลองเนี่ยก็คือเจ้ากิโลเนี่ยจะช่วยเราได้เยอะนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือนี่เลยฮะช้อนตวงนะครับไปหาซื้อมานะทุกคนเพราะว่าคำว่าช้อนโต๊ะ กับหนึ่งช้อนโต๊ะที่เรากินข้าวกับหนึ่งช้อนโต๊ะอันนี้ขนาดไม่เท่ากันนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยสัดส่วนของการทำปาท่องโก๋เนี่ยสำคัญมากถ้าใส่อะไรผิดเข้าไปนิดนึงเกินเข้าไปนิดนึงเนี่ยมันก็ทำให้รสชาติของปาท่องโก๋เราเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปเรียนมาหรือเราไปดูสูตรใน YouTube YouTube มาอะไรอย่างเงี้ยครับแนะนำว่าให้ซื้อไว้เถอะนะฮะหรือว่าใครที่จะต้องไปประกอบอาชีพแน่นอนนะครับก็ซื้อไว้เถอะนะครับมันไม่ได้แพงนะผมซื้อมาทั้งหมดเจ็ดสิบบาทถ้าจะไม่ผิดนะทุกคนเนี่ยก็ไว้สำหรับการเรียนรู้ผมก็มีการปรับสูตรของผมไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใครที่ชอบสูตรของผมก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของผมนะครับผมมีลงไว้เนาะว่าสูตรปาท่องโก๋ที่ผมทำเนี่ย แล้วก็จะเอาไว้ทำขายในอนาคตเนี่ยมันมีสูตรใช้อะไรบ้างนะครับก็มีประมาณนี้เนาะก็ใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับการทำปาท่องโก๋นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับว่าให้ผมอยากทำคลิปอะไรเกี่ยวกับปาท่องโก๋มาบอกกันนะฮะวันนี้ก็พอสังเขปเนาะเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการทำปาท่องโก๋แบบฉบับง่ายๆแล้วก็สำหรับสำหรับการเรียนรู้นะฮะก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กับเพื่อนๆที่กำลังหัดทำปาท่องโก๋กันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับแต่ก่อนที่เราจะจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่ผมลงใหม่ๆด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ